ตอนนี้น้องมาที่ Asian Trick Asian Trick เนาะเอ้ย
เห็นตัวจริง
ตัวจริงงาม
ไอ้น้องมักเบิ่งคลิปเอื้อยแหมเป็นตาฮักเป็นตาฮัก โดยสบายดีสวรรค์เด้ออยู่สวรรค์มันอยู่มันซอกกะอากาศหนาวรักษาสุขภาพตัวเองเนี่ยเด้อ
เออขอบใจหลายๆเด้อโดยดีใจที่ได้พอเด้อดีใจที่ได้เห็นเด้อคนบ้านเดียวกันเนาะเนาะ
ขอบใจเด้อ
โอ้เอาเขาออกมานี่เป็นอันบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาว่ะ แม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำโขงอันเดียวกันหมดทุกคน อุ้ยเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างหน้าก่อน อุ้ยเฮือสบายดีทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องพุดทะสอน Channel เนาะตอนนี้น้องมาที่ Asian Trick Asian Trick เนาะเอ้ยก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ว่าน้องยังบ่เคยมาเนาะบ่ฮู้ว่าพี่ๆทางบ้านผู้ใดเคยมากันแล้วหรือยังเนาะทักทาย เอฟ ซี สุผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนำมื้อนี้ก็จะเข้าไปเล่นทางในกัน เห็นเขาเจ้าว่างามอีหลีเนาะน้องก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube เอ้ยเออไปละ YouTube Facebook ก็เอองามอยากมาเนาะก็เลยได้นั่งรถเมล์ประจำทางมาเนาะทุกคนเนาะก็ตื่นเต้นอีหลีอันนั้นก็บ่เคยนั่งก็ได้นั่งก็เอออันไหนบ่ฮู้ก็ฮู้เนาะทุกคนเนาะก็ลองไปแหละมาหลายๆที่เราฮักเป็นเนาะเดี๋ยวก็สิเป็นเจ้าถิ่นละพุ่นได้ อ่ะบ่ว่าอะไรอย่าห่างเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าเนาะไปเบิ่งกันว่าทางด้านในจะมีหยังแน่เนาะเข้าไปพร้อมกันเลยทุกคนไป นี่อันนี้ก็คือทางด้านหน้าเนาะเฮาย่างเข้ามา ตอนนี้นี่ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงแลงเนาะทุกคนเนาะฟ้าก็กำลังมืดนี่ Asian Chic ซอยสาม อู้ อันนี้มีอย่างทุกคน ตู้จดหมายว่ะตู้โทรทัศน์ โทรศัพท์ โอ้ตู้โทรศัพท์ น่าจะเป็นตู้โทรศัพท์สมัยตะกี้เนาะ อืมคักดีเว้ย ตามฝาเพิ่นก็จะมีแต้มรูปภาพงามๆเลยพี่น้อง
เห็นความเรียบหรู
อืม ซอยนั่นก็จะเป็นน่าจะเป็นห้างเครื่องสำอาง แล้วก็เสื้อผ้าเนาะเป็นแต่ย่างรอแท้ล่ะแต่ว่าบ่เข้าไปดีกว่าคันเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะขาลอยก่อนจะบ่ฮอดสถานที่เพิ่นแนะนำมาว่าตอนแลงนี่ตะเว็นตกดินค่ำๆนี่งามเลยเพิ่นบอกว่า จะมีแบบแสงไฟเนาะระยิบระยับ ไป ฮอดแล้วตึ้งๆนี่ตามซอกซอยก็จะมี ตามซอกซอยเนาะตามซอกซอยก็จะมีห้างร้านเนาะเข้าไปเลยดีบ่ย่าแหละเดี๋ยวไปข้างหน้าก่อนซะ
คล้ายๆสไตล์ยุโรปสไตล์อยู่ต่างประเทศเลย
เข้ามาด้านในโซนนี้ก็น่าจะเป็นห้านอาหารโซนอาหารเนาะเต็มเลยนี่โอ้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บอุ้ยเจ้าหญิงสวัสดีค่ะสบายดี
เดี๋ยวขอถ่ายรูปเนี่ย
เอาโดยโดยโดยเอาเจอ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นว่าขอถ่ายรูปนำแน่
ถ่ายรูปให้เลยนะ
สบายดี
แม่น้องอยู่สวรรค์เด้
เอาสาวสวรรค์ทั้งสองเลยป่ะ
แม่ โอ้ยก็คือว่า
ขอบใจได้ใจขอบใจ
เด้อ เห็นตัวจริงไอ้น้องมักเบิ่งคลิปเลยแม่เป็นตาฮักกันตาฮัก
แล้ว
ติดตามช่อง YouTube นำเด้อ
ติดตามติดตามติดตามกัน
ช่องหยัง
นั่นลืมชื่อ
อ่า
แต่ว่าบ่ได้ก็ติดตามเลย
โดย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 
ลืมชื่อ
ได้ละ
น้องพุทธสอนสาวลาวใต้เด้อ
โดย
นี่
สบายดี
ถ่ายรูปไปเลยตัวจริงว่าเป็นตาฮักเด้
ทำไมน่ารักกันเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงนะนี่มามาเลยมีแต่คนลาวอยู่
แม่นบอกคนลาวบ่
ลาวลาวลาวเบิร์ด
โอ้คนบ้านเดียวกันเออดีใจที่ได้มาเจอมาเจอ
จื้อได้อยู่อ่ะ
มาเฮ็ดงานอยู่นี่ดนละบ่
แม่นแม่น
อ่า
เฮ็ดอยู่นี่ได้เอาล่ะเอ้ยสิถ่ายให้
อืม
อันหนึ
กูสิทายกูคือไหมาตาแดงๆ
่งสอง
เจ้าคนสวรรค์บ่
สวรรค์
สวรรค์มาเลยบ่
อย่าเบิดอยู่แถวปากเซ่เขาอยู่จำปาสัก
แม่ เร็วสาวลาวใต้ตัวนี้นะพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นอะไร
สาวลาวใต้แม่
ไปเนี่ย
ขายโทรศัพท์เขา
อย่าพึ่ง
ถ่ายน้ำแน่
แม่อ่าหนึ่งสองจะมางามแท้
เจ้าคือเปียก
โอ้ยขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อเออเป็นเรื่องเป็น
ชินชินอยู่นี่หลายปีชิน
เออ
หนึ่งสองสาม ฮัลโหล
ถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสอง แม่ยังแม่
ขอบใจเช่นกัน
มาถ่ายรูปให้กันเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
เดี๋ยวจะไปเบิ่ง
เออ
เบิ่งคลิปทุกคลิปเลย โดย
เอาล่ะว่างอยู่บ่ขอให้แนะแนะนำตัวเองแน่เออแบบซื้อหยัง
เออซื้อยังซื้อยัง
มาแต่บ้านใดบางเทื่ออีพ่ออีแม่เบิ่งเด้
อ๋อสบายดีเด้ออันน้องมาตั้งแต่อันปักเซเด้อสาวจำปาสักซื้ออรดีเด้อมาตั้งแต่อ่าบ้านคอนแกนแขวงจำปาสักเมืองจำปาสักไกลๆกับวัดภูทางลงไปวัดภู
อ่ะ ขอ เออ ฝากหยังถึงอัน
อีพ่ออีเมียทางเพื่อนเนี่ย
ทาง อยู่ทางบ้านแน่
<laughs> คิดฮอดทุกคนเด้อทางบ้านเฮา
อ่า
โดยอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้ะทุกคนขอขอบใจ
โอ้ยสาวนี่แน่ก็ถามไปซื้อซื้ออีหยัง
อ่าจินเนอร์อยู่สวรรณเขตเนาะแถวบ้านซอก
มาอยู่นี่ดนละบ่
อืมกะหาเดือนแล้วไอ้
ห้าเดือนแล้ว
ที่หาเดือนโดยยังบ่โดนปานใด
อ๋อ ฝากอีหยังถึงคนอยู่ทางบ้านแน่
อ๋อ <laughs> อยู่ทางบ้านเฮากะ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็เบิ่งแยงสุขภาพเด้อเป็นห่วงทุกคนเด้อ
เออขอบใจเด้อ นี่ผู้สาวนี่
อุ้ยบอกว่าเพลง
ข่าวโอ้เดี๋ยวที่ถามก็ได้เอ้า น้องซื้อยัง
เลยสบายดีสวรรค์เด้ออยู่สวรรค์มันอยู่มันซอก
มังซอกเออมาอยู่นี่โดนแล้วบ่
เลย หาสามสี่เดือน
อ๋ออยากฝากอีหยังถึงทางบ้านแน่
กะอากาศหนาวรักษาสุขภาพตัวเองเด้อ
เออเขาจะลายเด้อโดยดีใจที่ได้พอเด้อดีใจที่ได้เห็นเด้อคนบ้านเดียวกันเนาะเนาะ
ขอบใจเด้อ
โดยโดยไปเดี๋ยวไปก่อนโดยบ๊ายบาย
อ่าเนาะมานี่กลับมาพบมาเจอเนาะสาวลาวใต้อยู่นี่หลายเลยเนาะทุกคนเนาะสาวสวรรค์เมื่อกี้นี้สาวสวรรค์สาวจำปาสักเนาะโอ้ยมีแต่คนเป็นตะแพงตะมุตะมิเนาะ เออเนาะทุกคนเอาบ้านใกล้เฮือนเคียงกันเด้ลาวไทยกันเลยก็ขอฝากสาวลาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะ อุ้ย เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว ไปเขาเข้าไปเลาะด้านในต่อเนาะบริเวณนี้ก็จะเป็นบอนขายเสื้อผ้าที่ระลึกเนาะเท่าที่เห็นนี่นี่ อันนั้นจะเป็นตู้ขายน้ำบ่ ตู้ขายน้ำแบบกดเอา คิวคือมันยาวแท้ล่ะยาวเลยเนาะเดี๋ยวเขาย่างไปต่อดีกว่า อืม
อ๋อล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา
อยากล่องเรือจังเลย บ้าอาหารทะเลสดๆเลยทุกคนน่ะอยู่ในตู้เกี๊ยวน่ะเป็นแต่แซ่บแท้ล่ะ โอ้ฮอดแล้ว โอ้ เอาเขาออกมานี่เป็นนั่นบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาว่ะ แม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำโขงอันเดียวกันหมดทุกคน อุ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าก่อนไป อุ้ยเฮือ งามแท้ อันอันนี้ทรงเฮือคืออยู่ในหนังเลย เอ๊ะนี่นะ ไปมาพี่ทุกคน อุ้ยสวยงาม อ๋อ อันนี้นี่เอง อันนี้น่าจะเป็นท่าเรือเนาะทุกคนเนาะเขาย่างไปกันได้ป่ะ ย่างไปเบิ่งปะ อ๋อ
เพิ่นน่าจะให้แขกของเพิ่น
โดยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นท่าเรือที่เฉพาะแขกที่ไปขึ้นนั่งกินหั้นเนาะ อุ๊ย งามเว้ยทุกคน เรือโจรสลัดหรือเปล่า แม่น้ำสายนี้กว้างเนาะ เท่าที่เบิ่งสองฟากฝั่งนี่ก็ถือว่าห่างกันเติบเดะนี่ อืม มานี่ทั้งทีเดี๋ยวเราไปรอถ่ายรูปตึมกัน เด้แล้วก็มาฮอดมาถึงก็เซาเมื่อยกับหม้องเนาะนั่งรถเมล์มานี่ก็หลายชั่วโมงเติบได้ทุกคนได้ไปเราเดินไปตรงไหนดี อุ๊ย เห็นรูปนี่ทุกคน คือฮอดสมัยอยู่อั่นท่าเรือบ้านแม่ตู้เสยเลย นี่ แบบนี้นี่ แบบนี้นี่ ทุกคนนี่ ภาพนี่นี่ น้องจือได้กับตาเลย คือบ้านแม่ตู้เสยเนาะ บ้าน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 แม่ตู้เสยกับ บ้านแม่ตู้กับบ้านแม่ของแม่กับพ่อของพ่อนะทุกคน จะอยู่ท่าเรือเนาะ อยู่ติดกับแม่น้ำของ แต่กี้เขาเจ้าไปเอาเครื่องมาขายเนาะ ทางฝั่งไทยข้ามมาฝั่งลาวขี่เรือลำน้อยข้ามมานะ อ้ายจอย อ้ายน้องบ่ แล้วก็พี่น้องทางพ่อเองหั้นแหละ เขาเจ้าสิขึ้นลงไปท่าแบกเครื่องเป็นเป๋าแบบซี้แหละทุกคน แบกซี้แหละ ขึ้นตาฝั่งนะ แบกขึ้นมาเป็นเป๋าเป็นเป๋าเนาะ แล้วก็เอามาขายอยู่ฝั่งลาวเนาะ แต่กี้ท่าเรือมันจะไปมาแบบซี้ เขาเจ้าให้เป๋าเขาเลยว่าสมัยกี้เป๋าห้าพันนี่แหละ เว้ามาแล้วก็โดนแล้วแหละ เดี๋ยวนี้บ่ได้ละ ต้องแม่นอั่นข้ามสะพานอย่างเดียวเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นรูปปั้นที่มีประวัติความเป็นมาในนี่แหละเนาะ น้องคิดว่า โอ๊ยอยากไปเดะ <sighs> อย่าเถาะ มื้อนี้มานั่งเบิ่งก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยเข้าไป ว้าว ทุกคนตอนนี้เพิ่นเริ่มเปิดไฟแล้วเนาะ สีแสงสวยแฮง นี่ แบบฟีลแบบเรือโจรสลัดแบบออกกลางทะเลลำใหญ่ๆเลยเนาะ มีใบพัดนำแบบนี้บ่เคยเห็นนะทุกคนเห็นเคยเห็นแต่ในหนังเนาะอ้อเดี๋ยวเราย่างเลาะไปเบิ่งแถวบริเวณนี้ก่อนไปอุ๊ยอิหยังอันนี้ เขาเจ้าขายหยังทุกคน ขายข่า รูปปั้นเนาะ นี่ อันนี้คือที่ดินริมน้ำ เจ้าพระยา ว้าว สาวๆสวยแท้ อา อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ว้าวทุกคน โอ้ยแคมน้ำบ้านเขากับแคมน้ำบ้านเขามันคือต่างกันแท้ พี่น้องชาวลาวเนาะมื้อนี้น้องพามาเที่ยวกรุงเทพนะ Asian Truck Asian Truck Truck อันนี้อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ นี่มาฮอดหัวเฮือแล้ว งามนะงามปะล่ำปะเหลือกะเจ้าน่ะอยากขึ้นไปเด้แต่ว่า อ่า น่าจะมีค่าเข้าเนาะก็อย่าเถอะเราเบิ่งห่างๆอย่างห่วงใยดีกว่าไปย่างต่อย่างต่อ อันนี้บริเวณด้านนอกเนาะทุกคนเนาะ นี่ คนหลายแฮงเออเห็นน้ำแล้วรู้สึกสดชื่นจั่งใดก็บ่รู้ตอนนี้ย่างมาที่บริเวณหัวเรือแล้วอุ๊ยมุมนี้แฮ่งงามเพราะว่าด้านหลังเห็นตึกพร้อม นี่ว้าวสวยทุกคน อันนี้น่าจะเป็นท่าเรือแต่บ่รู้ว่าไปไสเนาะ อันนี้ท่าเรือนี้ไปไสนะทุกคน ตารางการเดินเรือ มีแต่เวลาออกเนาะแต่บ่รู้ว่าตัวนี้เพิ่นไปไสเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะท่าเรือนี้ไปไปไหนคะบุ้ยไผตอบน้องเลยเย้ตอนนี้ย่างมาสุดทางแล้วนะทุกคนเนาะมุมนี้ก็สวย นี่ เห็นสะพานด้วยเด้อเส้นช้าค่อยค่ำยามแลงอากาศดีหลายทุกคนเนาะวิวก็สวยพร้อมนี่อ้อมล้อมด้วยไฟแสงสีเนาะไฟแสงเสียงสี มานี่ทั้งทีก็อดบ่ได้ที่จะถ่ายรูปอีกแล้ว เดี๋ยวซอกหามุมถ่ายรูปกันดีกว่า ว้าว สิงซาละหมุนแล้ว ปวดขาเด้ทุกคน ย่างน้อยเดียวนึงรู้สึกว่าปวดขาแล้วสิได้หาบ่อนนั่งก่อน เออ นั่งสิเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปเด็กกับรูปปั้นดีกว่า แต่ว่านั่งก่อนดีกว่าตากล้องบ่อยู่ เอ้ย สวัสดีค่ะ อาแปะขายอะไรคะ ไหน โอ้ ขายมัน ขายหัวข่า แล้วก็อย่างอันนี้ อุ๊ย อันนี้บ้านน้องก็มีหลายแล้ว ขายเท่าไหร่คะ อุ๊ย เพิ่นบ่ตอบ รู้สึกว่ารูปปั้น คือคือแหละ รู้สึกคือมีชีวิตขนาดเบิ่งไหมรายละเอียด detail ครบเลย ขออนุญาตเด้อ รู้สึกหลอนๆ ย้านเพิ่นเมื่อย เดี๋ยวเอาเงินให้เพิ่นซื้อน้ำก่อน อาแปะ หนูให้เงินอาแปะนะอ่ะ เอาไว้ซื้อน้ำกินเด้อ ยามเจ้าเมื่อย แล้วขอบใจข่อยทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาทางด้านในของสวนสนุกกันด้วยค่ะ เนาะ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันด้านในเนาะ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง โอ้โห ว้าว สิงซ่าสวรรค์ สิงซ่าสวรรค์ทุกคนขึ้นมาสูงแท้ล่ะ โอ้ my god หัว อืม แม่ โอ้ย อยากนั่งมาก อยากนั่งขี่ม้า อยากเป็นเจ้าหญิง อืม ตอนนี้ก็ไปย่างเลาะจนขาลากแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ออกเมือก่อนเนาะเพราะว่านัดกับน้องชายไว้เนาะทุกคนเนาะอ่าออกไปนี่ก็สิได้ย่างเลาะช้อปปิ้งซื้อของกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่าเห็นขายตามทางคือแบบซอกซอยเป็นตาเข้าขนาดเลยเนาะก็ดีใจที่ว่าได้มาฮอดมาถึงเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าอยู่ทางบ้านผู้ใดได้มากันแล้วหรือยังถ้ายังก็มาเด้อเนาะน้องก็มาแล้วได้มาเห็นแล้วชื่นใจแล้วทุกคนเนาะงามอีหลีค่ำมาแล้วแบบเมืองกรุงเทพเนาะทุกคนเนาะ ตึกเติกไฟแสงสีเสียงถือว่าครบอลังการแฮงเนาะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆนะที่ว่าติดตามเบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องตลอดมาเด้อเดี๋ยวต้องขอตัวออกไปก่อนแล้วเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ